ลืมหมดเลยโทรศัพท์เจอของผมเมื่อวาน
เป็นไงบ้าง ท่วมถึงบ้านไหม อ๋อเหรอ อ๋อ บรรยากาศชาวบ้านครับ ต้องใช้เรือ <laughs> ตำตำรวจห่วงใย
ใจด้วยเพราะตายพายเรือไม่เป็น
ตำรวจห่วงใยครับตำรวจห่วงใย
ครับ
อ๋อมาตามลูกชาย อ๋อลูกสาว
มาแล้วลูกไปเร็ว
กลัวน้ำมั้ง
ต้องรับส่ง
อ๋อเหรอ
มาแล้ว
เออยายมารับลูกสาว
เร็วลูก
อืม
มา แม่ลืมเลยโมจัดบ้านอยู่ลูกห้าโมงแล้ว
อ๋อมีกี่ อ๋อต้องมารับลูกสาวกินข้าว รับเสร็จต้องมาส่งเขาไหมฮะ
มาส่งค่ะ
อ๋อ
ร้องเขาเวลาเขาปวดท้องขี้เขาจะร้อง
อ๋อ อ่าอ่า เท่มากเลย